อาการปวดเข่าเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม โรคเกาต์ ปวดข้อรูมาตอยด์ ผู้ที่เคยหกล้ม ผู้ที่ใส่ส้นสูง หรือต้องยืนหรือเดินนานๆ ล้วนส่งผลให้เกิดอาการปวดเข่าได้ทั้งหมดค่ะ การแพทย์จีนได้จัดโรคนี้ให้อยู่ในกลุ่มโรคที่มีสาเหตุมาจากการทำงานหนัก ความเสื่อมตามวัย หรือมีพิษเย็นพิษชื้นที่สะสมอยู่ตามบริเวณข้อต่อต่างๆ ทำให้เลือดและลมปราณติดขัดจนเกิดอาการปวด ดังสุภาษิตในวงการแพทย์จีนที่กล่าวไว้ว่า ปวดแสดงว่าไม่โล่ง โล่งแล้วก็จะไม่ปวดนั่นเองค่ะ การแพทย์จีนเน้นการแก้ปัญหานี้จากต้นเหตุ โดยเน้นใช้หลักการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณ ผ่อนคลายความตึงเกร็งของกล้ามเนื้อ ข้อต่อและเส้นเอ็น ลดอาการปวดและต้านการอักเสบ โดยนิยมใช้แผ่นแปะสมุนไพรจีนในรูปแบบใหม่ ซึ่งสกัดจากสมุนไพรจีน 9 ชนิด โดยมีโนโตจินเซนเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยและฟกช้ำในวงการแพทย์จีนมานานกว่า 2,000 ปี แค่แปะก็หยุดปวดได้ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใช้สะดวก แปะสบาย ไม่แสบร้อน ไม่เย็น ไม่มีผลข้างเคียง ระบายอากาศได้ดี ยึดติดแน่นได้ถึง 48 ชั่วโมง โดนน้ำได้ แห้งไว ไม่หลุดง่าย ตัดแบ่งแปะตามจุดต่างๆได้ เหมาะสำหรับมีไว้ติดบ้าน ปวดตรงไหน แปะตรงนั้น ปวดเมื่อไหร่ แปะเมื่อนั้นเลยค่ะ